สบายดีไม่ได้มาเบิ่งส่วนอะโวคาโดเนาะมาเบิ่งดอกอะโวคาโดอ่ะเอามาเบิ่งกัอเลยดอกกำลังบานหมดเต็มเลยตัวนี้ง่ายเติบหรอตัวนี้เป็นเขาปลูกด้วยกายแกนแล้วจงมาเสียบยอดทีหลังตัวเนี้น โอ้บานดีขนาดต้นนี้เป็นดอกปีทรรนิดตบักขนีันตันนี้เนะต้นนี้งามงามงามตันนี้เป็นปิตุสันปิตุสัน,นอดอกกสอน พิจิสันี่เป็นดอกมันเป็นสนิทไทยเอนะดอกมันจะมีใบใยใๆแต่พิจิสันใบน้อยเลื่อมบัคคเนียจะใบใหญ่กว่าบัคคเนียจะเป็นดอกไทยบีนะตามหลักการเพื่อนว่าดอกไทยเอกับไทยบีนี่เวลามาอยู่ใกล้กันมันเห็นให้จับมากดีกท่าน ลองพิสูจน์มึงแกต้นนี้นะว่าจะเป็นอะไรลองติดตามมึงเงียบๆตันนี้มันกำลังร่นละอ่ะสังเกตมั้ง่นลวกำลังเป็นมากน้อยเนี่ยดอกล่นแล้วก็เริ่มติดมากน้อยแล้วบ้างเันเป็นมากน้อยแล้วมันจะมีจำนวนหนึ่งติดมากน้อยแล้วนะ ติดตามกันยังๆมันจะเป็นอะไรนะตอนในเขตนี้กับบคกใคมีใครมีเทอาส่วนลายก็จะเป็นพันพื้นบ้านพันที่เป็นพันแท้คือพวกบุจเจตบัคเนียปิโตสันพวกนี้บ้านมีแต่ว่าตามตามหลักการแล้วมันพันพวกนี้นี่ได้เนาอตามพันบุจเจตบัคเนียปลูกตามทรงเทียงอย่างไอารอโวคาโดพันบุจเจตนะตอนนี้ เรื่องว่าตัวนี้ก็เป็นดอกปีธรรมิตรเนาะไม่ได้เอามาเลาะบนระบบน้ำต่างเห็นดอกงามเกจเลยไทยบุชเจตเป็นดอกไยบีนะฮะกำลังบานอัวบานเต็มต้นเลยตัวนี้คือปุก ด้วยต้นกาแกนลรามาเสียมยอดทีหลังพุทเจ็ดนี่ถือว่าเป็นพันธุ์ที่แซบเนาะอยู่ระดับกลางๆตัวนี้เนาะความมันถือว่าโอเคเทียบกับพันธุ์ทั่วไปนี่กาแกนนี่ถือว่ามันกลัวกิบขาดลอยจระกันเลยนะพวกกาแกนเราบนแน่เลยว่ามันมีแศบมีต้นแซบต้นบุนแซบนะพุทเจ็ดนี่ถือว่าเป็น ที่ดีครับความนิยมเนาะเป็นพันที่คัดเลือกมาแล้วเนาะมีบานงามต้นดีว,ว่าสมบูรณ์ดีดอกงามเลยปีที่สามเ่นี้เนาะกำลังงหญ่เลยที่ คิดว่าจบมากแน่นอนแล้วับแต่ว่าติดตามกันยาวๆมีสองต้นใกล้ๆกันเนาะออกดอกเดี๋ยวจะไปเบิ่งต้นนั่น อันนี้ก็เป็นบูรเจกตคือกันเนาะปลูกรุ่นเดียวกันเอ้าดอกกันเขาให้มาติดตามเมั่งรำกันนะว่าปีนี้นี่จะติดผลดีสดักไหนเนาะติดมากติดผลดีสดักไหนแต่ดอกนี่คือว่าบวานงามหลายเนาะคือสวยงาม งามเนาะต้นสูงประมาณสองเมตรเนาะประมาณสองเมตรปลายถือว่าพอใจในผลงานนะสมบูรณ์ดีติดดอกเป็นอย่างไร มาติดตามบักคณนยาตัวนี้เองเนาะตัวนี้คือว่าบวห,หญ่ายไปในตัวนี้ปลูกปีที่สองสองปีไปเนาะก็คือปลูกแล้วปลูกแกนแล้วจังมาเสียบยอดคือกันตัวนี้เลยคือว่าสวยงามเนาะดอกกำลม้อก พวงใบออกมาพร้อมดอกเนาะเป็นพันธุ์บัคนีย์หรือว่าสวยงามบุคิดว่ามันจะออกดอกไวปันนี้สำหรับต้นนี้นะหรือว่าออกดอกไวไหลายนย่งบุูงแต่ต้นบุใหญ่แบไหนลองเบิง่ง สมบูรณ์อยู่แต่ว่าคนในใจมันจับมากว่ะติดตามกันต่อไปเนาะต้นสมบูรณ์มันก็ออกดอกไวสิเหรอนอะหลายคนถามว่าจักปีจึงเป็นดอกจักปีจึงเป็นมากเนาะนปีสองปีว่าจะสมบูรณ์ว่าจะ่บารุงต้นสมบูรณ์ได้เขียวงามมือนก็ออกดอกโลดเนาะบริมียังเพราะว่าต้นเป็นต้นเชียมยอดเลยนี่นคือต้นกาแกน,นต้นกาแกนโอะ สี่ห้าปีมันจออกดอกบ่จะขึ้นกับต้นสมบูรณ์ขึ้นกันขึ้นกับบางพันธุ์คือกันเบิ้งความสวยงามของมักไฟเนาะมักไฟคือจับมากตั้มๆไปเลยมักไฟนี่กำลังเป็นมากน้อยโอ้โอ้โอมะแดงส้ม,มเต็มมะแดงส้มเต็มเลย หมดได้ไหน<บ>อ๋อมดยันแันมือพอ่อวะบุจับอ่อบุจับบัจับพ่อบุจับพ่อเบิ่งซื่อพ่อทยห้องเบิ่งซื่อพ่อบุจับพ่อมดที่กัดจับเต็มเลยเนาะจับตั้มๆเกือบบดเจอพื้นขึ้นบดเลย งามน้องไฟส้มนะงาม,งามไรมาเบื้องแฮตต้นนี้เนาะคือเขาออกมาตอน <c oughs> เอามามันก็นเป็นดอกแล้วเนาะเอาเอาจากกระถางมาปลูกก่นอดอกเต็มเลยเนาะเขาปลูกได้สองทิศมันจะเริ่มออกดอกอยู่ในกระถางแลว้วเพรเขาเลี้ยงไว้ในกระถาง ดอกเนาะลองติดตามกันแฮดบบแน่ใจว่าสิเป็นมากหรือบ่อาจจะบ่เป็นมากเนาะเราติดตามกันอีกสองสามปีข้างหนว่าสิจับมากหรือบ่้งม่วงตัวนี้ปีกไก่เนี่ก็เป็นมากหลายเนาะมากเริ่มง่ายละ ทีนี้ก็เป็นมากลายกันเต็มเลยบ่มามากเต็มเลยไงเด้อเปล่าเบิ้งจีมซัเนี่จจีมสุพิงหัวหลักกำลังโป้งใบไม้ บัวหันเป็นดอกเลยนะยังรุนปีหน้าเราเคยที่ทำมาแล้วอ,อีกส่วนหนึ่งอันนี้ก็อโบโกโุหลาบดค่อนข้างมหญ่ายนะออดอกเต็มเลยลมีมอญร้อมเนาะเมาเบอรี่ ใกล้ละเป็นมากลายสามดูรเต็มเลยวาโคตเต็ม,มต้นนี้ก็มากลายเต็มเลยอีกบดนดแล้วเนาะอีกบดนกระสุก นี่บุรุษลายอนะมากบัวรีเต็มเลยเป็นดกส,สุกันวันสุกโอ้นี่ต้นนี้ก็ลายคนน่าเป็นพรอมใบ จะเลาะไปเรื่อยๆเนาะตอนโอโโรต้นนี้กันดอกเริ่มร่นละเริ่มร่นล้วคือมันจะจับมากเป็นมากน้อยละโอ้มันเริยยงสุดย์อะไย นนมันบัลลี่มากเต็มเลยนะมากกันเลยดกเลยคือเขาสวนเขาบุคโบรได้ใส่น้ำมันต้นมันบัลี่นะน้ำบุถึงมากเลยว่ามันเป็นมากนาแต่บางส่วนก็ซุกและงามเลยนะเขาใส่น้ำ มอนคือป่อยจากธรรมชาติเลยตอนนี้ก็เป็นถูกต้องต้องหรือว่ากระท้อนต้องไงเนีกำลังดอกเต็มดอกวิธามิตรต้นต้นง่ายสุดไปติดตามเมื่งวาเป็นมากวา ดอกคือว่าก็<อ>น่าพอใจหลยเดี๋ยดอกงามไลยเว่าน่าพอใจหลยดอกคือสมบูรณ์ดีตอนนี้ดอกเต็มมาเลย อาบุครลตัวน,นี้ก็ดอกกันเฮ้ยพันนี่ล่นใบบมดเลยเป็นดอกก็ล่นใบ นี่จะจบบอะายบ่สแมนบรีมีเรื่องสุกมันยังส้มมิ้วรุ่นนีป่ปลาให้มันสุกดีๆยังแซกยังส้มรู้นะ ต้น่และมันบรีกับต้นอะโวคาโดท่อกันเลยความสูงมีมต้นนี้มีปัญหามีดวงเจาะนวาเป็นมากดีทว่าดน่วงเจาะยวเจ๊ ตัวนี้ <c oughs> ใส่พันธุ์เชียงใหม่มากแน่นอนเลยใส่พันธุ์เชียงใหม่เนี่ยแน่นอนเลยใส่พันธุ์เชียงใหม่มากเลยบ่หึอยากชมรุ่นนี้กินบนแซบอ่ะเอาสิกินวะ

nè mình đi rồi đi, ô, đi rồi giờ này, ô, xuk đã long mới xem băng này là long, tươi đảm bạ, kèm nào kia mà mình đi nào rồi này.

ตูสามซี่ปีหน้านี่ยอ,อกดอกเลยหาก,ก็เสียบงปีกายโอเคก็ยังน้อยอยู่กับมิพิเตสันพิเตสันพิเตสัน ก็แต่นั่นเอ,นะอยังน้อยอยู่มาเบิ้งขวานป้าที่เขาปลูกไวก้เนาะสว่างามมักนะเอาบวานกินเถอะให้มันให้มันนั่นง่ายก่อนนี่ก่อน,นเราลอังปลูกนล้วตอน,นบวานกิเิ่น ต,ตุงต้นใงเต่าแบบแตนี่มาขมเทศนหวานป้าไปตัอเด็กไงเต่าบขำเทศหรือไม่พี่เลี้ยงมันักต้นหนึ่งต้นนี้ลูกสังเกตเราต้องมีไม้พิเลี้ยงพรหวานปลาเลยแช่แช่เอาไวเลย มันอยู่กับกบลำไยกบลำไยเานไปเคือกับใบลำไยเลยงอปีปีหน้าก็เด็ดได้ล อาักหกเลยนะึงว้าเอาบอคโดอีกต้นหนึ่งคือ ร่นใบมันเลยพี่นนองเป็นดอกไปร่นใบมันเลยครับร่นใบมันเลยลองติดตามม้งปีนี้จะจับหลายบ่เห็นแต่ดอกรันนเลยอ่าลองเงิึงต้นยังยยบุญยัยไรหวานปลาอีกคนนึง กำลังออกยอดอ่อนงามปีหน้าเขาจะาเด็ดกนปีนี้บุกเฟ่เด็ดแท้การมันใหญ่กอนตอนนี้พันยอดเหลืองตอนนี้กลังปุ้งปีหน้าจะเด็ดแน่นอนละปีหน้าอันนี้ยังบุฟเฟ่แท้

มืดแล้วบ่ฮู้ว่าเพียรเลยบ่ปีไก่แทบหลายมันงอตัวน,นี้เป็นดกปีไก่ทีนี้ก็สตะวนอยู่ในน้ำเบิ่งเงี้ยแต่ลองบอง่แน่เบิ่งกับยาๆวๆเพราะมันยังบ่ทันได้จับมากเลยครับง่ายเฮ็ดจังได๋สิจัดได้นะก็คาดว่าดกละมลันบริเลย

เอาอไปกินเลวที่กำลังกั้าวกบำลังน้ำบุคอมับงบริเิดน้ำใส่ปาะไรมันบุจับใค่นะมอ้จากมืดได้ละเห็นแล้วยัง ปเป็นปมเลยเป็นรลหว่าพี่น้องเบิ่งซะกันหนอใหา้คิดหน้าซะเนี่ยปรหวานป่าเดินะ พวกตีนัต้นอโอโคโดเลยปีหน้าขเขาเก็บแน่น,นอนาน,านอาโคบโ,โบ้งบสิติดหรือ่อเบิงนเอาม่ก่อนเพรมันมักล้นเอาโโด,ดมันบริจาคมันจะมันจะล้นไปเลยเลยเตนี้มันก็ลาย,ยาจะ,มจะไมิล้นไปล้ไปบริจบิด,ดั ตัวน,นี้เคอ,อกดอกกระโม่มากเลยว่ามาก็เลยว่าเป็นมากน้อยลอะน่านเรื่นอยน,นอยังยังบวชเป็นมากบวชเหนมากเลยลองเบึง้งจับบ่ะลายมากน้อยเป็นปุ่มเลยต่ว,ยว่ามัน dạ mà mình chấp đi chụp bỏ, Nó đi lún đi khen nhung, lún gần nhau nhau dài có tiền giải than may đây rồi đó, Ủa. เอาเห็ดสายพันธุ์ตัวนี้พันธุ์บูมิแกนก็นเลยมาเสียบตัวนี้เลยขึ้นอะไรมาพันธุ์บูมิแกนตัวนี้เยี่ยมยอดไปขึ้นลแล้วแต่แป๊บเดียวก็ใหญ่เลใบเพราะมันจะเสียบแต่ยอดบางท่านก็บพกข้าแต่ว่าในจนิ๋งจะเสียบเสร็จแล้วแป๊บเดียวมันใหญ่มากกำลังจับแองบัง มีห้างนกเกาความเลยเดี๋ยวมีไฟเกาข้ามละทีไใ้เมือกกันคนน้อยอยากเมือแห่งขอจบคลิปวันนี้ขอขอบใจ